กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ เอ่อ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จ้ะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารเป็นหลวงพ่อดิ่งจ้ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ปีสองสี่แปดหนึ่งจ้ะ หลวงพ่อดิ่งรายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญสภาพเก่านะคะ พี่ๆค่ะมีคราบการใช้งานจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ เนื้อแตกลายงาจ้ะ เก่าสวยค่ะ มีมวลสารนะคะ รายการที่สองจ้ะ สมเด็จเก่านะคะ รายการต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ หลวงพ่อรุ่งรายการที่สามจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อรุ่งรายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่ารายการที่ห้าจ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ รายการที่หกจ้ะ เหรียญสภาพเก่านะคะพี่ๆขามีคราบการใช้งานจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติรายการที่หกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยรายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรจ้ะ ปีสองห้าสองสามนะคะ ปีสองสามจ้ะ เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด กรมหลวงชุมพรรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระศิวลีค่ะ พระศิวลีน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ รายการที่สิบจ้ะ พระศิวลีค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ มีตอกโค้ดจ้ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ปีสองสี่แปดสองค่ะ เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ มีรอยจานนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่เป็นพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านนะคะ รายการที่สิบหกจ้ะ หลวงปู่ผ่านนะคะ รายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ อ่า เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ไม่มีเลี่ยมนะคะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระปิดตาเศียรแหลมสองหน้าค่ะ ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะ พระปิดตาอาเศียรแหลมสองหน้านะคะ หลวงพ่อทาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิงจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆ หลวงพ่อโตรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นพระงั่งค่ะ พระงั่งพิมพ์เกศคดนะคะ รายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ มีอุดกริ่งนะคะ พี่ขามีอุดกริ่งจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พระงั่งพิมพ์เกศคดจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ สองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ด สองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ